ค่ะกรวยซิลิโคนแบบนิ่มของเรานะคะ ก็จะนิ่มทั้งกรวยแบบนี้เลยนะคะ ทุกส่วนที่สัมผัสกับหน้าอกคุณแม่นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่นิ่มหมดเลย เมื่อต่อเข้ากับตัวหุ้มกรวยนะคะ ก็ยังจะเห็นได้ว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่คอยช่วยยึดให้กรวยอยู่ทรง แล้วก็ต่อกับตัวขวดปั๊มได้เท่านั้นนะคะ แต่ว่าตัวซิลิโคนนิ่มเนี่ย มันก็ยังจะ เป็นตัวที่สัมผัสกับหน้าอกของคุณแม่นะคะ เพื่อต่อหุ้มกรวยเข้าไปแล้วเนี่ยค่ะ ก็ยังเห็นว่ากรวยก็ยังจะนิ่มแบบนี้อยู่นะคะ ด้านใน กรวยก็จะเห็นว่าตัวซิลิโคนเนี่ยหุ้มเข้ามาถึงตรงนี้เลย ด้านในตรงนี้ก็ถ้าหัวนมชนก็คือยังจะชนกับสิ่งที่เป็นซิลิโคนนิ่มอยู่นะคะ แตกต่างกันกับกรวยแบบแข็ง ซึ่งตัวกรวยทั้งหมดจะเป็นพลาสติก ตรงนี้ก็จะแข็งๆเลย หรือว่ากรวยซิลิโคนอีกแบบนึง เขาก็จะ ใช้ตัวซิลิโคนมาหุ้ม ต่อกับตัวข้อต่อแข็งๆตรงนี้อยู่ดี ซึ่งมันจะทำให้การปั๊มเนี่ยแตกต่างกันกับกรวยนิ่มแบบของเรา มันจะไม่ได้ช่วยเรื่องเกลี้ยงเต้า มาดูกันนะคะว่าของเรามันช่วยยังไงเอ่ย เมื่อต่อ เข้ากับกรวยนะคะ นี่ค่ะ จะเห็นว่าเวลาปั๊ม แล้วเนี่ยค่ะ ตัว กรวยจะแนบไปกับลานนมแบบนี้เลย ซึ่งไม่มีกรวยแบบไหนทำได้ เพราะว่ากรวยของเรามันเป็นกรวยนิ่มทั้งชิ้น ที่ทำให้เวลาปั๊มแล้วกรวยแนบไปกับลานนม ทำให้ช่วยในเรื่องเกลี้ยงเต้าได้ดีจริงๆค่ะ